สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องฝนเซรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถครอบครัวนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ รถครอบครัวทั้งสองคันนี้นะคะ มีทั้ง Toyota Fortuner นะคะ แล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ คันนู้นนะ คัน Mitsubishi เป็น โฟร์ Wheel นะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะคะ รถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ ใครที่หารถใช้งานนะคะ วันนี้นะคะมาออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนออกรถนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักหาน้องฝนนะคะ สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ทางร้านรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรติดต่อน้องฝนเบอร์นี้นะคะ สามารถทักบ้านเขียวมาได้ตลอดเลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สามารถแวะกันเข้ามาชมรถแวะกันเข้ามาดูรถได้เลยนะคะน้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านสนใจสอบถามกันได้เลยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรถคันแรกกันดีกว่านะคะ คันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา เก้าแสนเก้าพัน บาท ค่างวดแค่เริ่มต้นอยู่ที่ ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตลอดสัญญาสภาพรถสวยเดิมสวยเดิมป้ายแดงสวยเดิมนะคะ สวยเดิมจริงๆนะคะ ใครที่หาอยู่เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลย นี่คันนี้สีขาวสวยมากๆนะคะพี่ขานี่เลยค่ะ นี่ ด้านหน้าอะไรก็สวยนะคะ ไฟใสกิ้งใสสะอาดไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานมีบันไดข้างขึ้นให้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่มีคิ้วมาให้เรียบร้อยประตูมือจับเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาดูภายในกันสักนิดนึงก็ได้นะคะพี่พี่ขา มาค่ะ อ่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอสัมผัสภายในพูดถึงนะคะ Toyota Fortuner นะคะ ภายในเขากว้างขวางนะคะ ฟังก์ชันแน่น ออปชันเพียบนะคะ นี่เลยค่ะพี่ขานี่เบาะหนังสีดำเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีมีปุ่ม Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะคะ คันนี้นะคะมาได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะคะ ฝั่งขวาเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะอ่ะใครที่หาอยู่นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ มาได้เลยนะคะ สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่นี่เบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะพี่ขา สวยมากๆนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ เบาะไม่ไม่ขาดนะคะ นี่ อ่า สนใจสอบถามได้เลยนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ รถของเรารับประกันไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ ก่อนออกรถมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะอามาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังกันบ้างนะคะพี่พี่ขาด้านหลังนะคะ ก็เป็นห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ค่ะ มี สิบสองเอ่อวัตต์หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะคะนี่มีที่ชาร์จแบตอะไรให้เหมือนไฟบ้านเป๊ะๆเลยนะคะ ภายในด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ นั่งได้สะดวกสบายนะคะพี่ๆค่ะอ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับเจ้าด้านหลังนี่เราเปิดออโต้ตรงนี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ นี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ อ่า มันล็อกอยู่แป๊บนึงนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะพี่ๆค่ะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เรา รับประกันหลังการขายนะคะ รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้าฟอร์จูเนอร์นะคะ ก็สอบถามกันได้นะคะอ่าค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจสอบถามน้องฝนได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Mitsubishi Pajero นะคะสี่คูณสี่ โฟร์ wheel คันนี้กันบ้างนะคะเผื่อใครที่หาอยู่นะจ๊ะ Mitsubishi Pajero Pajero Sport นะคะนี่ค่ะคันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคานะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวนะคะคันนี้เป็นตัว จี ที Premium นะคะ สภาพรถสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่คะ สวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะเผื่อใครที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานคันนี้นะฝนบอกเลยว่ากล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะพี่พี่ขานี่เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ มีบันไดขึ้นให้นะคะ มีกล้องนี่ตรงนี้ก็เป็นกล้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้ก็เป็นปุ่ม push start นะคะพี่พี่ขาอ่าคันนี้ก็สภาพสวยนะคะ สวยเดิมนะจ๊ะสวยเดิมนะจ๊ะพี่พี่รับประกันนะคะ รถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ นี่ได้เบาะหนังเบาะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ใช้งานได้ปกตินะคะพี่พี่ขาใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่ะ มีปุ่มโฟร์วินอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ อ่า นี่ค่ะ หน้าจอสัมผัสนะคะพี่พี่ขาสวยสภาพสวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ มีกล้องหน้าอะไรให้ครบนะคะ ฟังก์ชันก็คือไม่ต้องพูดถึงนะคะ ฟังก์ชันแน่นมากนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานเดิมนะคะคันนี้มีหน้าจอพิกอัพหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ สามารถให้ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เปิดดูทีวี เปิดฟังเพลงอะไรได้นะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันเขาเยอะจริงๆนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้ารถครอบครัวนะคะมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ สองจุดสี่ สองจุดสี่ พี ที นะคะสับพรีเมียมเนาะอ่าคันนี้เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยยันรอยเจิมนะเอ้ยไม่ใช่ ตัวนงตัวน็อตไม่ใช่มีรอย ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะพี่พี่ขาสภาพสวยมากๆนะคะ เอิดหนึ่งแล้วค่ะ เอิดแล้วค่ะ <laughs> อ่ะด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ อ่าได้เบาะหนังเบาะไม่มีรอยขาดกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคนที่ครอบครัวใหญ่ๆเนาะ ใครที่ครอบครัวใหญ่ๆนะจ๊ะตอบโจทย์มากเลยค่ะพี่ๆขา สภาพสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็มีช่องแอร์ให้นะคะ แล้วก็นี่ช่องแอร์อยู่ด้านบนนะ แล้วก็อ่าเสียบชาร์จแบตอะไรได้ครบหมดเลยนะคะพี่ๆขา สภาพสวยนะคะ สภาพสวยน็อตไม่มีขยับนะคะอันนี้ ดูทีวีได้นะ ด้านล่างด้านบนตรงนี้ดูทีวีได้นะคะ เปิดไฟอะไรได้ครบหมดเลยนี่ด้านหลังก็ นั่งได้นะคะ ตรงนั้นนั่งได้เนาะ ค่ะพี่พี่คะใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถของน้องฝนนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยค่ะ พี่พี่คนไหนสนใจติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะพี่พี่ขาอ่ะ อาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะพี่พี่ขานี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ อ่า ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะสีจุดคันนี้เป็นโฟวินนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ อ่าพับเบาะได้นะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ นี่เลยนะคะพี่พี่ขา ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ สะดวกสบายนะคะ ใครที่แบบว่าหารถครอบครัวอยู่นะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะพี่พี่ขา อ่า พี่คนไหนที่หาอยู่ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ กว้างขวางมาก ไม่ว่าจะเป็นเอ่อฟอร์จูเนอร์หรือว่ามิตซูบิชิปาเจโร่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสเปคแบบไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะน้องฝนรับประกันนะคะ รถของน้องฝนสวยทุกคันเลยนะคะ สนใจก็สอบถามได้นะคะพี่พี่ขาอ่า เดี๋ยวน้องฝนตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ขา สภาพสวยมากๆนะคะ อ่ะ นี่ ภายในอะไรก็กว้างขวางนะคะพี่ๆภายในก็กว้างขวางนะคะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สามารถทักมาหาน้องฝนได้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ มีสุราษฎร์ มีกรุงเทพนะคะ สุราษฎร์มี สอง สาขา สนใจก็สอบถามได้สำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ